สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนพบพ้อกับครัวจิ๊ดลิ๊ดครับมื้อนี้ก็อันนี้ตำบักต้องดอกก็มากินนำกัน พบพ้อกันครับผมมื้อนี้กินข้าวเที่ยง ชี้สวยแหละบ่ายสองแล้วครับผม ก็บ่ได้พบพ้อกันโดนเนาะนะครับ <laughs> คลิปเมื่อกี้ไง <laughs> ที่บ่ได้พบพ้อกันนะครับ ก็มื้อนี้ก็วันเสาร์วันหยุดนะครับผม ก็ฝากทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจทุกคนกัก ตัวอยู่บ้านนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติบ่ได้ไปไสดอกนะครับก็ ส่วนสิคลี่คลายก็ประมาณ ต้นต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ รัฐบาลก็จะค่อยๆปลดล็อกไปละเดี๋ยวมากินข้าวนำกันครับนี่ มีมีมีทอดเนื้อแห้งครับผมกับไข่ดาวกินง่ายๆครับเดี๋ยวกินแลง นะครับเพื่อเดียวนี่ พอเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกแล้วครับผม มาครับมามากินนำกัน ข้าวเหนียวทอดกับทอดเนื้อซื่อๆนี่แหละ กับตำบักต้องอันนี้ตำบักต้องใส่นี่ซื่อยำบักต้องครับ ยำกระท้อนนะครับ เขาจักปั่นหนึ่งด้วย เว้านัวหัวม่วนไปนำกันครับมื้อนี้ ดีใจที่ผู้ติดเชื้อเริ่มลดลงนะครับเริ่มลดลงแล้วคุ้มเริ่มจะคุ้มได้แล้วแต่อย่าประมาทนะครับ อืม อืม อย่ามันโดนเนี่ยจังหน่อย ครับ อืม ใคร อืม เงียบตามบักต้องเนี่ยนะครับเนี่ย แก้วพอดี กินง่ายอยู่ง่ายครับ อย่าให้แม่บ้านมากินน้ำ แซ่บๆ
ขอไข่มา ขอไข่
ใส่เบิดพอดีพอดีเฟรม ใส่เลย ชอบจำนี้ก่อน กินกับข้าว
กินบ่เป็น
อืม
ไปทางนี้จังบ่
เออ ข้าวเหนียว เรื่องบ่
อาย
อืมโอเค กินตำกระท้อนแล้วข้าวเหนียวเลยล่ะก็แล้ว สิบสอด แซ่บครับ ก็ต้องปรับตัวไปครับเดี๋ยวบริษัทผมก็สิเริ่มมี หยุดวันศุกร์แล้วบัดนี้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับกันละครับ ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็ดีมากๆครับ ประคับประคองบริษัท ผมผมผู้บริหารผมสุดยอดดี
ไม่เสียทำเป็นกูหิวข้าว
หิวอยู่บ่
หิวหิว ไอติมแปดพันตะหนัก
กินแรกๆก็สิแน่นเดี๋ยวกินข้าวแลงบ่ได้ครับข้าวแลงก็กินน้อยๆกินบ่หลายหรอก
ไม่มาใช่
บ่ บ่ต้องมัน ทอดสองหน่วยพร้อมกันเลยป่ะ สามหน่วยพร้อมกันไปทอดไข่ดาวสามหน่วยครับ
ไม่ได้กินหลายมื้อต้องกินแล้ว เขาตีเขาสอนกินทุกมื้อ ไข่ยังไงแต่ไข่ต้มไข่
มื้ออื่นเราจะไปตลาดเช้า ไปซื้อหยังกันนะ ไข่เป็ดมาไว้อยู่บ่กินไข่เป็ดโดน
แย่ไปอึด
ได้เนี่ยมีอยู่บ่ไข่เป็ด มีแต่ไข่เค็มเลยเหรอ
บอก ไม่รู้ว่าเห็นยังเห็นขาว
มื้อเราสิเฮ็ดเมนูลาบหมู คือบ่ อยากกินอยู่บ่ หึ
ๆอะไรอะ นี่หลากหลาย
ผมบ่ได้ลุกไปแต่ซื้อมาพอลาบแล้วก็มาจากร้อยหนึ่งรวมเครื่องลาบ
หลากหลายมาแต่
ยังบ่ได้ลุกไปตีห้าวะมื้อ
ก็คือ
นี่แหละครับเมนูกักตัวง่ายๆประหยัดประหยัดทอดไข่ดาวข้าวเหนียวข้าวกับมีแล้วหนึ่งข้าวเหนียวครับ กินซ้ำนี่แหละเพราะอิ่มแน่น อยู่ได้จนฮอดแลงบ่ายแล้วก็ได้ สองทุ่มแล้วจะได้กินอีกมั้งทา แล้วตำบักตองแล้วมากินกับข้าว แซ่บเลยเป็นแจ่วดีแซ่บอีเดีย พอดีเลย อืม เนี่ยเนี่ย เอาแม่มาฝากที่บ้านครับ
มะ เนี่ย อืม
จัง ทำมึงลูกทำได้ปะ เก็บกามครับเสียบจะให้เก็บกามครับ
สิ่งนั้นหมดอ่ะ
อืม
เราเกินนะ
เอี่ยง
เหนือ
เนาะเป็นยาครับ
แม่ฟอกมันพ่อกระเทิน ไม่หัวสั่ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ เหมือนเดิมนะครับ คิดฮอดทุกคน นะครับขอบคุณคนที่มาติดตามนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับยี่สิบสี่คนยี่สิบหกคนแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากนะครับ สู้ไปนำกันครับผม ผมมีคติอย่างเดียวคือ คิดดีทำดีแค่นั้นครับบ่เคยคิดร้ายบ่เคยคิดบ่ดีนะครับ บ่เคยคิดอกุศลบ่เคยคิดเอารัดเอาเปรียบบ่เคยคิดคดโกงผู้ใด ผมเริ่มจากศูนย์ครับ ฐานผู้ชมที่บ่รู้จักผู้ใดนะครับเริ่มจากศูนย์ครับ จะถามว่ามีคนรู้จักในช่อง YouTube ที่มีเป็นหมื่นสองหมื่นคนบ่มีครับ แต่ว่าก็เกรงใจเพิ่นนะครับส่วนเพิ่นสิเฮ็ดมาได้แล้วถ้าสิไปชุบมือเปิบกับเพิ่นมันก็จั่งใดบุนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับผมครัวจิ๊ดลิ๊ดนะครับ คำสุดท้ายตามต้อง สวัสดีครับ